สตาร์ทง่าย จ่ายน้ำมันลื่น แรงม้ามาเต็ม ต้องเลื่อยยนต์ Attacker ที่ตัด ตัด ตัด ไม้ได้ทุกแบบ โดยบาร์ขนาด 11.5 นิ้ว ถูกต้องตามกฎหมาย ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา แรงม้าจัดเต็ม 4 แรงม้า
แหวนลูกสูบ2ตัว ก้านสูบชุบแข็ง
ใช้ได้นาน ร้อนไม่ดับ ตัดไม้ได้ 360 องศา น้ำมันไม่มีท่วม จานไฟใหญ่พิเศษ ลานทด2ชั้น สตาร์ททีเดียวติด พิเศษสุดๆ ซื้อกับเราวันนี้แถมไปเลย บาร์2ชิ้น โซ่เลื่อยอีก 4 ชิ้น ใช้กันยาวๆ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ